เดินหนึ่งรอบค่ะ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  เห็นอย่างนี้นะคะ นี่คือคุณครูของ Lido Entertainment คือคุณครูที่สอน Phra Peat เป็นถึงทุกวัน และสอนความดัดจริตให้ดิฉันเป็นอย่างนี้นะคะ เต้นผิวมากค่ะ หุ่นเธอเท่ากับ 21 คิวค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
ต้องรีบโอ๊ยไม่ใช่ค่ะหน้าเวทีหน้า
ฮะ อะไร
อย่าทำเกินหน้าเกินตาน้องนะคะ เดี๋ยวเรามารางวัลก่อน
เอ้า ทำไมอะ
คุณพี่
เขาไม่ให้ไปให้รางวัลบนชั้นสองค่ะ
ไม่คุณพี่คะงั้นพี่เอาคนนั้นไปน้องเอาคนนี้
ฮะ อะอะไร
น้องคนนี้แทน
เอา
น้องชอบตีตีมันดูมีอะไร
มันชอบตีตีพี่ชอบ พี่ชอบ พี่ชอบ เขาคงชอบไม่ชอบแปลกๆอย่างมึงอะ
ไม่ค่ะ พี่ถ้าหนูแปลกพี่แปลกยิ่งกว่าค่ะ
อะรางวัลมาค่ะ
หาไม่เจอค่ะเดี๋ยวก่อนสิบแปดค่ะคุณแม่
เออใครทำอะไรให้น้องวีขุ่นเคืองแล้วคะไปยืนมืดอยู่ตรงนั้น ลาหูอมเหรอลูก มานี่ค่ะ มาทางนี้ค่ะลูก
สิบแปด
มาลูกเจ้มานี่ โอ้โห ตอนเด็กๆนะคะ ตัวเท่าเข่าค่ะ พอมันโตมาตัวเท่าตู้เย็นค่ะ
ไม่ตอนนี้เขาเท่าเข่านะคะคุณพี่
เขาบวมน้ำเกลือ
ไม่ไม่เท่าเข่าถ้ามันนอนอย่างเงี้ยเท่าเข่า
อะไร ถ้านอนตัวเท่าเข่า
ใช่ใช่ท้องมันสูงเท่าเข่าเราเลยค่ะ
วีเวลาวีเรียกพี่ใหม่ดิฉันไม่กล้าเข้าใกล้กลัวลมทับอ่ะเชิญค่ะถ่ายรูปค่ะ
Shake your body, baby, do that conga. No, you can't
เต้นก่อนค่ะ
any longer.
พอค่ะพี่เหนื่อยค่ะ
พี่คะหนูเพิ่งได้ซองเดียวนะคะ
ให้แม่ ค่ะขอบคุณแม่ค่ะแม่
ที่หนูเต้นนี่คือหนูจะดูว่าเจ้าภาพมันจะมีแก่ใจที่ให้ดิฉันไหม ได้แก่ ที่รักของฉันน้องลาหูน้องวีค่ะฮิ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 ช่วยหลบหน่อยนะคะ พื้นมันจะซุดนะคะ แหวกหญ้าด้วยค่ะ แหวกด้วยค่ะ บอกกองพันสัตว์ต่างนะคะ ว่าวันนี้เราอนุญาตให้ช้างเข้ากรุงได้นะคะ บัดนี้ค่ะ
อะไร
นี่ไงคะของคุณวีค่ะอะคุณวีมอบให้พี่เขาค่ะ มองกล้องค่ะลูก ขอไฟด้วยค่ะ ไฟค่ะ
ไม่ค่ะ
ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ
ไม่พี่ พอค่ะ พอพอ จะพูดบ้างค่ะ ไม่ต้องฟังกับเพลงรำคาญ
เบียร์สองขวดมึงรู้ไหมกูเส้นไว้ เบียร์สองขวด
ว่า
เบียร์สองขวด
เปิดเยอะๆกูไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าตาองไม่ให้กูก็ไม่รู้
กูไม่มีตังค์
อ่ะต่อไป
ร่วมวงเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
ถ้าเรามีความสามารถคนคนคนอื่น ๆ ก็
ต่อโอเคโอเค
สนับสนุนเราและอยากจะมาอยู่กับเราด้วย
ไม่ค่ะพอดีว่าพี่ไม่ค่อยเห็นความสามารถน้องเท่าไหร่อะค่ะ ออกขอโทษนะคะที่กัด
ดิดิดิฉันขอติ๊บเมื่อกี้ฉันกระโดดถีบมันสองขาได้นะคะ จ้างดิฉันได้
น้องขอโทษจริง ๆ ค่ะ ที่ไม่อาจพูดว่าคุณคิดได้
ค่ะ ค่ะอะขอเสียงปรบมือให้กับทีม cover ด้วยค่ะ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
ก็ ค่ะแต่ปีหน้าพี่คงไม่ปูย่าให้น้องเต้นแล้วค่ะเพราะน้องเต้นขนาดนี้
มาใหม่นะคะ ค่ะ ปีหน้าไม่ปูย่าแล้วนะคะ
ค่ะ
ปีหน้าเราจะปูเสื่อเพราะว่างบเราหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันกำลังบอก Phra Peat ว่าไม่ต้องปูหญ้าเอาค่าหญ้ามาเป็นค่าตัวพวกเราดีกว่านะคะปูหญ้านะคะ
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าก็ขัดไม่ได้ค่ะ เป็นจิต เอ่อ เป็นความประสงค์ขององค์พระนะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาเป็นพระเราไม่กล้าสามารถขัด
ไม่ใช่ เพราะว่าท่านตั้งใจจะเนรมิตบ้านเนี่ย ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยปกติเนี่ย
ให้เป็นสวน
เปลี่ยนให้เป็นเหมือนสวนลุกคชาติ
สวนดอกไม้
เป็นสวนพฤกษชาติเป็นเทพีดิฉันเป็นเทพีดอกไม้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดิฉันเป็นดอกไม้
จ้ะ ดอกอะไรคะ
หน้าวัว
อ๋อ
หน้าวัว
น้องนึกว่าดอกอะไรไม่รู้ค่ะ
นั่นมึงอะดอกทองค่ะ
โอ๊ยไม่ค่ะคุณพี่ คุณน้องไปดอกบัวสีชมพูใช่ไหมคะ
ดอกบัว ถ้าดอกบัวขนาดนี้เขาคงไม่ไหว้พระกันแล้วล่ะค่ะ
ขึ้นนิ่งค่ะคุณพี่
แต่ดิฉันชอบพระสามรูปนี้มากเลยนะคะ
ทำไมคะคุณพี่
พระค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ ไล่พวกมันกลับไปก่อนค่ะมาได้ตังค์แล้ว
ขา อ๋อโอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เดินทางโชคดีนะคะ เดี๋ยวยังไงเงินที่ได้เมื่อกี้แบ่งๆไว้ข้างหลังบ้างนะคะ อีฉันอยากได้บ้าง
ไม่ใช่ค่ะเขาให้บน ถอยหลังมาค่ะ
อ๋อ คือว่าให้อนุเสร็จเดี๋ยววนมาทางนี้แล้วให้เราอีก
ไม่ค่ะ ให้กูคนเดียว
โอ้โห ขอจับหน้าหน่อยได้ไหมคะพี่
ฮะ ขา
โอ้โห พี่คะ
คะ
ปูนที่นี่แพ้เลยค่ะ
ทำไมคะ
พี่หน้าด้านมากจริงๆค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ อีดอกนะคะ
อารมณ์ที่ยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี
จับค่ะ จับค่ะ
อาจมีสักคืนที่ใจ
เราทำงานตามเงินนะคะ
ข้างในมีไฟร้อนรน
เห็นไหม
ดิฉันยังได้ซองเดียวเหมือนเดิม
หมายเลขยี่สิบสามค่ะ
ฉันอยากได้จากคนเนี้ย
ของใครคะ
เขาเป็นสาว
สวยไหม
สาวมาจากใต้
เลิศไหม
อะทำกับข้าวอร่อย
แซ่บปะ
แซ่บมาก
เวอร์
ขอเสียงปรบมือให้กับอาวาค่ะ
หายเก่า ขอเป็นแบบ
มึงเอาชุดนี้มาจากไหน
นางงามหน่อยค่ะอาหวาเป็นนางงามเก่าค่ะ เดินหน่อยค่ะอาหวาเดินหน่อยค่ะ ไม่ได้ค่ะอาหวามันเป็นคอนเซ็ปต์ค่ะ
อาวาคะ เดี๋ยว
เขาจะเดินเป็นนางงามเขาจะใส่รองเท้า
เดี๋ยวก่อน รับของก่อนดิ อ๋อ รับก่อน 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 รับก่อน
อาหวาให้กับคุณปุ้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาวาอยู่ก่อนค่ะเอาวาโพสท่าสวยๆหนึ่งท่าค่ะ
อาหวาอยู่ก่อน
ท่าเหมือนจะได้ผัวใหม่อะค่ะ
โอ้ยไม่ได้ค่ะพี่
ฮะ
ไม่ดีค่ะ
ทำไม
เราถือคอนเซ็ปต์ว่า
ทำไม
โอ้ยเยอะแล้วด้วย
โพสท่าค่ะ เอาว่าลองนี้หนึ่งสองสาม
ใส่ตรงแล้วค่ะอาหวา
เร็วดิ เอาเร็ว เอาเร็วหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ้าเป็นไง
อ้าวเอาวาจับ ค่ะ นอกจากตัวดิฉันเองนะคะ ซึ่งเอ่อเข้าออกบ้านนี้บ่อยๆแล้วนะคะ ยังมีบุคคลอีกหนึ่งท่าน ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเป็นหลานอีกหนึ่งคน แต่ท่านไม่มีโอกาสได้มานั่งอยู่ที่นี่กับพวกเรา ปัจจุบันนี้ท่านไปทำงานที่ต่างประเทศ วันนี้เนื่องในวันปีใหม่ ก็มีสิ่งดีๆ ฝากบอกถึงคุณปู่กับคุณย่าด้วย เชิญรับชมได้ที่ VTR ค่ะ ใครคะอ่ะดูค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนันเองค่ะ นันขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคน สวัสดีปีใหม่ตา สวัสดีปีใหม่ยาย สวัสดีปีใหม่พระพีสวัสดีปีใหม่นานาที่เคารพรัก สวัสดีปีใหม่น้องๆที่น่ารัก แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนที่มาร่วมงานในปีนี้นะคะ นันขออวยพรให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย แล้วก็มีแต่ความโชคดีตลอดปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แม่ยิ้มแก้มปริเลย คนไหนแม่คะ แม่ยกมือหน่อยค่ะ คนไหนคุณแม่คะ คุณแม่ลูกสาวไปอยู่ที่ไหนคะ ออสเตรเลียพี่นันไปอยู่ออสเตรเลียนานแล้วนะคะ ไปศึกษาต่อด้วย แล้วก็ด้วยความขยันก็ทำงานด้วย ยังติดต่อกันอยู่เสมอนะคะ จะเห็นว่าสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของครอบครัวนี้ตลอดจนคนที่อยู่ต่างครอบครัวเพื่อนฝูงเนี่ยจะแน่นเหนียวกันมามากนะคะ โดยเฉพาะตัวดิฉันเองเนี่ยคบกับ Phra Peat มาปีนี้ปีที่สองนะคะสองศตวรรษนะคะสิบเก้าคุณโอ๊คโอ๊กกี้ค่ะโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่
สามีฉันเพลงแมทมากเลยค่ะเหมือนบ่าวสาว
เหมือนหมาวัดอะกับเครื่องบิน
ฉันแคร์ล่ะ
แคร์สิ
ถ้าฉันไม่แลกอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้หรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวสิคะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย มากับใครคะวันนี้ มากับใครคะ
มากับออฟครับ
มากับออฟออฟเป็นใครคะ
แล้วออฟเป็นใคร
เป็นพี่ชาย
ออฟเป็นพี่ชาย
มากันสองคน
งั้นมึงเอามึงเอาโอ๊คกูเอาออฟ
ไม่มึงเอานี้กูเอานี้กูจองแล้ว
เอาเหรอ เอาไม่เป็นไรแบ่งกันแล้วเพื่อนกัน
เออ จับมือก่อน
ไม่เป็นไรไม่จับ
สมานฉันท์โอ้เร็วว่ะ ไม่สมานฉันท์
อ่ะพร้อมค่ะ จับเลขที่ออก
ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ปีนี้คุณได้สะเดอกเคราะห์ได้รับรางวัลจากเฮียจากมันค่ะ กรุณาไปทอดสังฆทานพรุ่งนี้เลยนะคะ นิมนต์พระเลยไหมคะสามรูปดิฉันนิมนต์ให้
สี่ดีไหมคะ
อะไรคะ
สี่ โอ้ย
ใช่ค่ะดอกฟ้าดอกฟ้ากับหมายังมันไงคะ
เห็นไหม ตั้งแต่รู้จักพี่นามานะ
ค่ะ
วันเนี้ยพูดเข้าหูน้องที่สุดเลยค่ะ
เร็ว
เขาบอกว่าก่อนนอนต้องไหว้เท้าสามีค่ะ
ๆ บ้า เวลาจะเจอสามีอ่ะมันต้องไหว้เยอะ
อ้ายอย่าว่าอย่างนี้ค่ะไม่ดี
ๆอะไร
มันติดเลทค่ะคุณพี่
ติดเลทบ้าเลยฉันจะไหว้
อ๋อ เอาอย่าดีกว่า เดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวค่ะน้องพี่ไม่อยากให้เขาแถบแทะ